ตรวจอุจจาระบอกโรคอะไรเราได้บ้าง เมื่อไปโรงพยาบาลหมอบอกให้เก็บอุจจาระมาตรวจหมออยากจะรู้อะไร ผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจก็คือนักเทคนิคการแพทย์เขาดูอะไรบ้าง อันดับแรกดูด้วยตา ดูสีก่อนเลย สีอุจจาระโดยทั่วไปจะมีสีเหลือง ถ้าสีเขียวเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากที่เราทานผักก็เป็นไปได้ หรือลักษณะอุจจาระออกมาเป็นสีดำคล้ำอาจจะมีเลือดปนออกมา ถ้ามีสีแดงหรือมีเลือดปนออกมา ก็อาจจะเป็นแผลที่บริเวณระบบทางเดินลำไส้ส่วนปลาย อาจจะริดสีดวงก็ได้ นอกจากดูสีแล้วดูอะไรอีก ดูความแข็งคนอ่อนนุ่มนะครับ อุจจาระโดยทั่วไปก็จะนุ่มนะครับ ถ้าแข็งเป็นก้อนไม้เล็กแสดงว่ามีการขับถ่ายยากนะครับ หรือลักษณะเป็นมูกออกมาเหลวก็จะรายงานไปนะครับ หรือถ่ายออกมาเป็นน้ำไหลโจ๊กออกมาเลย ก็จะบ่งบอกถึงมีการติดเชื้อระบบทางเดินอาหารได้นะครับ นอกจากเราดูด้วยตาแล้วเราก็ใช้แผ่นทดสอบในการตรวจว่ามีเลือดปนออกมา หรือส่วนประกอบของเลือดปนออกมาในอุจจาระหรือไม่ ในกรณีที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงว่ามีเลือดออกบริเวณระบบทางเดินอาหารส่วนต้น เช่นกระเพาะอาหารลำไส้ หรือกรณีที่เป็นมะเร็งนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ในการทดสอบ ต่อไปก็จะดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์เราดูอะไรบ้างครับ อันดับแรกดูเม็ดเลือดนะครับ ว่ามีเม็ดเลือดแดงปนออกมาไหม แล้วก็ถ้ามีปริมาณมากน้อยยังไงนะครับ ถ้าออกมาเยอะก็แสดงว่าเป็นเลือดสดๆที่ปนออกมาบริเวณระบบทางเดินอาหารส่วนปลายอาจจะเป็นลำไส้ใหญ่รูทวารหนักก็ได้ หรือดูในส่วนของเม็ดเลือดขาวนะครับ ว่ามีออกมาเยอะไหม ถ้ามีเม็ดเลือดขาวออกมาเยอะ แสดงว่ามีการติดเชื้อระบบทางเดินอาหารได้นะครับ นอกจากนั้นเราดูรวมถึงดูพยาธิดูว่าในอุจจาระเรามีพยาธิปนออกมาไหม มีตัวพยาธิมีไข่พยาธิไหม ก็จะดูรวมๆนะครับ สรุปการตรวจอุจจาระสามารถบอกได้ทั้งโรค 1. คัดกรองมะเร็งเบื้องต้นว่ามีเลือดออกมาระบบทางเดินอาหารไหม 2. มีการติดเชื้อระบบทางเดินอาหารไหม 3. มีพยาธิในอุจจาระหรือไม่ สาระดีๆ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ในเพจหมอหมี หรือช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์ขอบคุณครับ ตรวจ ตรวจอุจจาระบอกโรคอะไรอะไรเราได้บ้าง เมื่อเราไปโรงพยาบาลแพทย์มักบอกให้เราเก็บอุจจาระมาตรวจ หมอเขาอยากจะทราบอะไร